สนามบาสกัน
อ๋อไม่ก็เล่นกันอยู่แล้วครับผมเล่นกันอยู่แล้ว
ครับ ครับเอาจริงๆมันโอ้โหผมสนิทกันนานแล้วอะครับตั้งเรียนอยู่ โรงเรียนเดียวกันแล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบสนิทกัน
สนิทกัน ครับผม
ใช่ครับ <laughs> แต่ไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
moment อาจจะดีต่อใจ
เราสนิทกันมานานหรือยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีนเนี่ย
รุ่นพี่รุ่นน้อง
โอ้นานครับ
โอ้นานนานมาก
เป็น 10น่าจะ10 ปีได้ครับเกือบ10 ปี
ใช่ใช่นานนานมากก่อนผมมาเข้าวงการอีกครับ
ครับ ใช่ครับ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่โรงเรียนเดียว
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินไหม
ก็
ขนลุก
คนลุก
ยังไงยังไงยังไง
คนลุกครับ
ก็ ไม่พี่คือผู้ผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วเวลามีคนจับ
อย่าทำมืออย่างไรลูกพี่ตกใจ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเนี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาจริงๆอะพวกเราสนิทกันหมดนะครับ
แซวครับ
จริงๆมัน
เล่นเล่นกันงี้อยู่แล้ว
จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
โอ้โห มีเหรอ
ผมไม่รู้ทุกคนว่าไงครับพี่ว่าไง
พี่ว่าดี
<laughs>
พี่ว่าได้
มันเคมีมันได้
พี่น้องพี่น้อง
มีนทิงมีนทิงแล้วกัน
ทิง
มีนทิงแล้วกัน
อ้าว
มีน
มีนทิงแล้วกัน
มีนทิงหรือทิงมีน
อ่ะฮะ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
อ่ะแล้วแต่เลย
ทิ้งดีกว่า
เออ จริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
อืมก็ ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนะครับ ที่แบบว่า
ในเน็ต
ในเน็ต
หรือโซเชียล
นั่นแหละครับในโซเชียล
ในโซเชียล
<laughs> ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นว่าเฮ้ยนี่เขาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเราไปอ่าน
แต่
feedback เขาเหรอ
เอาไม่ครับเขาแคปมาให้ดูมันจะมีไลน์กลุ่มในทีมอ่ะ
เขาชอบแบบว่าแท็กมาอะไรเงี้ยใช่แท็กมา
แต่เขินมาเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันอย่างยิ่งกว่าเดิม
โหไม่อ่ะผมกับมีนผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วอะครับ
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
สนิทกันนาน โอ้ คือจริงๆอ่ะผมกับมีนนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไร
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆจั๊กจี้อะไรอย่างเงี้ย
ใครจะไปรู้
อ๋อมา
เออ
อ่ะใครจะไปรู้คือไง
ยังไงอะ
ครับ
ใครจะไปรู้คือไง
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
แล้ววันนั้น
<laughs> เอาดี
ว่าอาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
ๆอ๋อครับผม
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอมครับผมไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
พี่ทิงเขาดูแลดีไหมคะมี
อ๋อดูแลดีครับดู take care ดีครับ
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไปครับ <laughs> อ่ะไม่ผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไง
จริงเหรอ
รายการสดรายการสด
พี่ ใช่
คนนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือพี่ทิงก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
กลัวผีผลักไหมคะผีบ้าผีบ้า
อ๋อไหนอะผมอยากเห็นหน้าผีอะตอนเนี้ยผมอยากเห็นหน้าผีอะ
พี่มาพี่
เออเป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินแล้วเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ผมถ้าเขินเขินไหมอ่ะผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเรารู้กันอยู่แล้วอะ
เกินจุดเกินจุด
วันนี้กันแล้วไหม
หมายถึงว่าเ
เกิน
นี้กันแล้ว
รารู้อยู่แล้วว่าเราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไงเรารู้ไง
อ่า
ใช่
มี
เอ้ยพี่เป็นไร
ว่ามีนก็รู้
พี่เป็นไร
อ่ะถ้า อ่ะสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
มันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ขำอ่ะผมกลัวขำอ่ะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
จริง
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมุติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเคแต่ว่ามีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
มันเล่นยากนะ แบบ รู้กันอยู่แล้วอะ
รู้กันตั้งแต่เด็กอะมันเลยแบบมองเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนักแสดง
อ่า
ผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่อย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ่ะแต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะถ้ามันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
ครับ
เอาปาดเหงื่อไม่เหงื่อตกปาดเหงื่อเลยเธอ
อ่ะมีกับ มีกังวลไหม
ยาก
มีกังวลไหมด้วยความที่เรามีประสบการณ์มาก่อนเราก็
อย่างเงียบสิ
จะต้องตามพี่เขาอย่างเงี้ย
ไม่แต่เหมือน
โอ้ โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ โหไม่ได้
อ่ะยังไงมียังไงบ้างกังวลมาที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ไม่ได้ ก็ได้เป็นงานยากครับผมถ้าสมมติว่ามีติดต่อมาก็ยากฮะยาก
ครับ
เรากระทิงอ่ะ
ผม
คิดอยู่คิดอยู่
คิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
ทำไมหลุดทุกไปหลุด
มันยากอะพี่
ผมว่าหลุดแน่นอนคือขำแน่นอน
มันหลุดเอาความรู้สึกตอนนี้ผมว่าผมไม่ได้อะ
อ่า
เอาความรู้สึกตอนนี้นะไม่ได้
อ่ะแต่ถ้า3 2 1 action ได้
โอ้ หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่ได้
ได้
ไม่ใช่ตรงนี้เลย
อ่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
อืมเรามีฮีเสิร์ฟมะ
แต่ ไม่มีครับ
อีเซิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟแบบ
อ๋อไม่มี
อ๋อเซิร์ฟเหรอ
พี่ต้องถามมีน
มีเล่นเล่นกันอยู่แล้วเราชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ
เล่นกันอยู่แล้วครับ
ครับผม
เออ
เอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่าเรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็น
อ่า
เรื่องทางปกติอะไรเงี้ย
เราเป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
ได้
พี่น้องถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเป็นพี่น้องกัน
บาร์เตอร์
เพื่อนรักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
ได้ครับ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
เอานะ
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รักเพื่อนอ่ะ
กันมากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออรักเพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เออ
ไม่ใช่ คือ
ไม่มันต้องมิตรภาพไงมิตรภาพ
พี่เขาถามแบบว่าเหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
ไม่มีน่ะเขาชำนาญไงแต่ว่าพี่ทิงเขาแบบ
ครับ
ถ้าชำนาญ
ว่า
ครับ
เออพี่เขาไม่
เออ
ไม่ถนัดเว
เคย
ใช่ใช่โห
เขาไม่ถนัดเวนี้
แล้วไม่เยอะด้วย
อ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
ครับ
แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ฮะผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
ผมชินผมชิน
แต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ
โอ้รู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
ได้อะ
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอดบอลหรือว่าอะไรอะคือแบบรู้ใจกันรู้ใจกัน
ได้ได้ อ่า ได้ ใช่
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
จริงๆมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับ
อ่า
เพื่อนรัก
ไปล่ะ
อ่
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจเพื่อนรักในสำหรับผมนะ
เพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
เราก็รัก
ใช่ใช่อย่างนั้นเลย
ได้
feel รักรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็แจ๋วเหรอ เขียนบทตลอด แต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
ผมว่าส่วนตัวผม
ส่วนตัว
ไม่น่านะ
เออส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็แล้วแต่
ใช่
แต่ถ้าเกิด moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่ไอที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างงี้ผมก็โอเคนะเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าแต่คือผมรู้กับน้องว่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้กันอยู่แล้วครับ
เรารู้กันแค่สองคน
รู้กันแค่สองคน
ผมอยากรู้บ้าง โอเคค่ะซับหน้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปแกล้งหมาจริงปะ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ไปแกล้งหมาจริงปะ
ที่ได้ดูอ่ะ ไม่คือผมหลอกน้องเฉยๆครับแต่ผมมีกระดูกเตรียมไว้ให้ ใช่ใช่
ถ่ายรูปคู่ก่อนกันสองคน
กระทิงมีต้องมีคณะหนึ่งสอง
คอยเรียกคอยเรียกจะได้ทีเดียว
กล้องนี้นะคะ
เอาเอามีนด้วยลูก
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขออีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะลูก
ถามนี้ก่อนเลยฟันขาวยังไงเนี่ย
กล้องนี้นะคะ
ครับ อะไรครับ
ได้อย่างเดียว
อะไรครับ
มองกลาง
โอเคอันนี้ก่อนกลางก่อน
จิ้นมากเลยค่ะ
อ่ะต่อไปกล้องพี่ อ่ะกระทิงกระทิงกล้องพี่อ่ะ
วันหลังผมไม่สัมภาษณ์คู่แล้ว
ผมจะไม่อยู่ใกล้พี่1 เดือน
อ่ะกล้องพี่อ่ะ นอกจากมองกล้องมองตาด้วย เออ เอาจริงนะพี่ของจริงถ้าไม่คิดอะไรมันมองได้ เอออ่ะมองอ่ะมอง
คือตอนแรกอะผมมองได้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว เอาเกาะไหล่กอดคอกันวะ
อ่ะก่อนอ่ะแม่เออนี่ไงได้โปสเตอร์แล้วมึง
กล้องพี่ด้วยกล้องพี่ด้วยกระทิงค่ะกล้องพี่ด้วยค่ะกล้องพี่ด้วยนะ
กล้องนี้ด้วย
ใจนั่นเดี๋ยวมันใจนั่น
ใจนั่น
มาลูก
มาด้วยเหรอครับ
มีกระทิงก็มีนะ
อีกรอบค่ะอีกรอบค่ะ
มาเรียบร้อยนะเปลี่ยนมาพี่บนมา